การฝึกอภิญญา อภินนา ในบริบททางพระพุทธศาสนา เป็นเรื่องที่ลึกซึ้งและมีความเกี่ยวข้องอย่างยิ่งกับการปฏิบัติ สมาธิ และการเจริญฌาน จาน่าครับ โดยทั่วไปอภิญญาหมายถึง ปัญญาความรู้ยิ่ง หรือความสามารถพิเศษที่เกิดจากการฝึกจิตอย่างสูง ซึ่งมี หก อย่างอภิญญา หก โดยขั้นตอนหลักๆในการฝึกตามแนวทางพุทธศาสนามีดังนี้ หนึ่ง การสร้างรากฐานที่มั่นคง ก่อนที่จะเข้าสู่การฝึกสมาธิขั้นสูงเพื่ออภิญญาจำเป็นต้องมีการเตรียมพร้อมทางกายและใจ รักษาศีล การรักษาศีลให้บริสุทธิ์เป็นรากฐานสำคัญที่สุดในการควบคุมกายและวาจา ซึ่งจะทำให้จิตใจสงบและตั้งมั่นได้ง่ายขึ้น ทำทานและเจริญภาวนาเบื้องต้น การสั่งสมบุญกุศล และการฝึกจิตใจให้ตั้งมั่นในความดี จะเป็นกำลังส่งเสริมให้การฝึกสมาธิก้าวหน้า สอง การฝึกสมาธิให้ถึงระดับฌาน อภิญญาส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นได้เมื่อจิตรวมเป็นสมาธิอย่างลึกซึ้ง ถึงระดับอัปปนาสมาธิหรือฌาน โดยเฉพาะจตุตถฌาน ฌานสี่ หรือปัญจมฌาน ฌานห้า ซึ่งเป็นฌานสูงสุดในรูปฌาน ฝึกสมถภาวนา การฝึกกรรมฐาน เพื่อทำให้จิตสงบ เช่น กสิณสิบ การเพ่งวัตถุ เช่น สีแสงหรือธาตุ หรืออานาปานสติ การกำหนดลมหายใจ เพื่อให้จิตรวมเป็นหนึ่งจนเข้าสู่ฌาน เข้าออกฌานให้คล่องแคล่ว ผู้ปฏิบัติจะต้องมีความสามารถในการเข้าสู่ฌานต่างๆ และออกจากฌานได้อย่างรวดเร็ว และเป็นอิสระ วสี สาม การอธิษฐานและเจริญอภิญญา เมื่อจิตถึงระดับฌานสี่หรือห้าแล้วจึงเป็นช่วงเวลาของการเจริญอภิญญา โดยทั่วไป อภิญญาที่ฝึกฝนได้ง่ายกว่า ได้แก่ ทิพยจักขุญาณ ตาทิพย์ การรู้เห็นสิ่งต่างๆได้ แม้ในที่ไกลหรือสิ่งที่ซ่อนเร้น ทิพยโสตญาณ หูทิพย์ การได้ยินเสียงต่างๆได้ แม้ในที่ไกล เจโตปริยญาณ การหยั่งรู้ความคิดของผู้อื่น ปุพเพนิวาสานุสติญาณ การระลึกชาติของตนเองหรือผู้อื่น อิทธิวิทยาน ความสามารถในการแสดงฤทธิ์ต่างๆ การฝึกฝนเหล่านี้มักจะทำโดยการอธิษฐาน ตั้งความปรารถนา ว่าจะให้ความสามารถนั้นๆ เกิดขึ้นในขณะที่จิตอยู่ในสภาวะสมาธิที่แน่วแน่ ข้อควรระวังที่สำคัญ เป้าหมายสูงสุดคือ อาสวัคยญาณ อภิญญาห้าอย่างแรก จัดเป็นโลกิยะอภิญญา คือยังเป็นเรื่องทางโลกและสามารถเสื่อมได้ แต่อาสวัคยญาณ ความรู้ในการกำจัดกิเลสให้หมดสิ้น คืออภิญญาที่หก ที่เป็นโลกุตระอภิญญา ซึ่งเป็นเป้าหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา ไม่ควรยึดติด ครูบาอาจารย์มักจะย้ำเตือนว่า การหลงไหลหรือยึดติดในฤทธิ์หรืออภิญญาที่เกิดขึ้น อาจเป็นอุปสรรคต่อการบรรลุธรรมขั้นสูง และทำให้การปฏิบัติสิ้นสุดลง คำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญ การฝึกสมาธิให้ถึงระดับฌานนั้น เป็นเรื่องละเอียดอ่อน และมีความเสี่ยงต่อการเข้าใจผิด หรือเกิดปัญหาทางจิตได้ง่าย ดังนั้นจึงควรศึกษาและปฏิบัติภายใต้การแนะนำของครูบาอาจารย์ ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในแนวทางนี้โดยตรง เพื่อให้การฝึกเป็นไปอย่างถูกต้องและปลอดภัยครับ